ครับผมวันนี้สิมาแนะนำลาย intro กฐินคืนถิ่นนะครับ ผมตั้งเป็น C sharp นะครับ F sharp นะครับ แล้วก็ C sharp นะครับ เป็น คีย์ผู้หญิงร้องนะครับ มันสิต่ำๆแหน่หน่อยนะครับลองเบิ่งครับผมมีเล่นช้าๆนะครับเพิ่งสิแก่นะครับ อาจสิบ่ถึกเต็มร้อยนะครับ แต่ก็พอเล่นรู้เรื่องนะครับ เล่นขึ้นก็น่าจะรู้นะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมสิแบ่งเป็น3คลิปนะครับ มันก็สิบ่ยากนะครับ อันแรกนะครับโน้ต ครับลาตึนลาตึนซ่อนนะครับลาตึนลาลาซอนลา ลาซอนลาต่อไปครับ ลาโดเรควบนะครับ โดซอนเรมีครับ โดเรนะครับโดเรนะลองอยู่นะครับ ซอนเรมีนะครับ ลาตึนลาลา ลาตึนลาลาเดล ซอนเรมีอีกรอบหนึ่งครับ ครับ ฟังใหม่ครับ ใกล้ๆนะครับ จะมีเสียงลมเสียงหยังกวนนะครับว่าทายอยู่หน้าบ้านนะครับบนในห้องอัด ลาลาตึนลาลาเดล ซอนเรมีต่อไปนะครับ ลาตึนลาลาซอนลา ต่อไปนะครับ ลาตึนลาลาโดเร โดลาซอนลา ลา ตึน ลาลาโดเรโดลาซอนลา นะครับ ต่อไปครับ เรมีตึนมี มีตึนมีมีแตวแตวเรมีเป็น นะครับเป็น ควบสองเทียนนะครับ แตวแตวเรมีนะครับ ครับ มีตึนตึนตัวเล่นะครับ มีตึนมี มีแต๋วแต๋วเรมี มีเลโดเรเลมีมีสลาที่ผิดแน่นะครับบ่ตรง100%นะครับ มีตึนมี มีแต๋วแต๋วเรมี เลโดเรเลเลโดเร เลโดเรโดเรมีมีสลานะครับเลโดเร โดเรมี มีสลา ดันซ้ายนิดนึงนะครับ ผมจะให้ทอดประมาณนี้นะครับ อาจจะแบ่งจาก3คลิปนะครับก็จะจบนะครับ เห็นกันชัดๆนะครับไม่ครับ เลมีตึนมีมีแต๋วแต๋วเรมีเลโดเรโดเรมีมีสลานะครับ เริ่มต้นครับ ไม่ครับ รถเลียนไก่ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาต่อนะครับ เอาตรงนี้ก่อนลาตึนลาลาแต๋วซอลเลมี ลาตึนลาลาโดเลโดลาซอลลา มีตึนมีมีแต๋วแต๋วเรมี เลโดเรโดเรมีมีซอลลา ประมาณนี้นะครับ ตั้งสายอย่าลืมนะครับเป็น C C sharp นะครับหรือ C flat แล้วก็ F นะครับ F sharp แล้วก็ C sharp นะครับ เสียงสีต่ำๆเนี่ยครับเป็นคีย์ผู้หญิงฮ้องนะครับครับผมประมาณนี้ละ